นะครับและสถานที่ท่องเที่ยวแถวนี้ก็มีสถานที่ท่องเที่ยวที่เรียกว่าดังระดับโลกเลยนั่นก็คือ
อืม
เกาะทะลุครับ
เกาะทะลุกับ
ทะลุ
แล้วก็มีเขาตะปูครับ
เขาตะปู
เขาตะปูรู้รู้รู้เขาตะปูรู้จักครับ
รู้จักไหมเขาตะปู เป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไง
<laughs> อย่างนี้เลย
ถูกต้องเป็นลักษณะแท่งๆแบบนี้ขึ้นไปเคยเห็นที่ไหนเขาตะปูเนี่ย
ถูกต้องถูกต้อง เคยเห็นอินเทอร์เน็ต
อินเทอร์เน็ต
ใช่ครับ
เคยเห็นในหนังไหม
อ่ะอ่ะ อ่ะเจมส์บอนด์เจมส์บอนด์เจมส์บอนด์
เอ้ยเจมส์บอนด์ใช่
ใช่
เจมส์บอนด์
อยู่อย่างเรื่องเจมส์บอนด์
แล้ว
เจมส์บอนด์
ทำให้นักท่องเที่ยวต่างชาติทั่วโลกเนี่ยอยากจะมาเช็คอินที่เขาตะปูแห่งนี้นักท่องเที่ยวรู้จักเกาะปันหยีก็เพราะต้องการจะไปเที่ยวเขาตะปู
ใช่ครับ อ๋อ
แล้วก็จะแวะที่นี่เพียงแค่ทานข้าวและถ่ายรูปเท่านั้น
กินข้าว อ๋อ
แต่เราอยากให้เขาได้มาใช้ชีวิตแล้วก็เรียนรู้ประสบการณ์ต่างๆในการอยู่บนเกาะแห่งนี้เรามีทั้งโฮมสเตย์มีทั้งอาหารการกินที่ดีมีวิถีชีวิตความเป็นอยู่ที่นี่
กิจกรรมเยอะๆมากมาย
อืม
มากมายเลยอยากให้ลองมาใช้ชีวิตตรงนี้จริงๆนะครับไม่ใช่เพียงแค่ผ่านมาแล้วผ่านไปมันไม่สร้างรายได้ในชุมชนครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะทำทุกอย่างให้ครบถ้วนกระบวนความอย่ารอช้าเราก็ไปไหนแล้วครับ
ไปเลยครับ
ครับผม
ไป
ไปไป